สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ @report นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ ไม่ได้เป็นการสอนแต่อย่างใด เราจะมาแนะนำวิธีการปลดแดงถาวรนะครับ ปลดแดงถาวรเป็นยังไงนะครับ เราจะพาไปดูรูปก่อนนะครับ นี่ครับแดงถาวร จะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ก็คือสิทธิการเข้าถึงโฆษณาคุณถูกจำกัดแบบถาวร แล้วก็คือไม่สามารถมาทำให้เขียวหรือไม่สามารถมาทำให้ขาวได้ แต่วันนี้เรามีวิธีเงียบๆไว้นะครับ <laughs> จูๆไว้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เนี่ยครับวิธีการมาเช็คว่ามันแดงถาวรไม่แดงถาวร หรือมันติดเหลืองติดอะไรมาที่เนี่ยครับ กดเนี่ย3ขีดเนี่ยครับ เครื่องมือทั้งหมด แล้วก็มาเข้าที่คุณภาพบัญชี หลังจากนั้นมันจะขึ้นหน้าเนี่ยครับ หน้านี้เลย เห็นไหมมันจะบอกว่าบัญชีของคุณเข้าสิทธิ์เนี่ยถูกจำกัดถาวรไงครับเขาเรียกว่าแดงถาวร แต่วันนี้ผมมีวิธีมาบอกว่าถ้าอยากปลดแดงถาวรนะครับทำตามผมได้เลยเริ่มแรกนะครับ ไปที่หน้า Facebook ครับเนี่ยผมเปิดมา Facebook เปิดมาที่หน้าโปรไฟล์ครับ กดมาที่หน้าโปรไฟล์นี้ผมอยู่หน้าโปรไฟล์แล้ววิธีการง่ายๆครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไง มันเป็นบั๊กหรือเป็นอะไรไม่รู้อะเราก็กดเนี่ยครับเพิ่มเนี่ยครับ แล้วเป็นรูปภาพที่แบบว่าเป็นสื่อลามกเนี่ยครับ แล้วก็โพสไปเลยครับ เราจะพาทำทีละขั้นตอนนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ ไม่ได้เป็นการสอนแต่อย่างใดสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับไม่เข้าใจหรือทำไม่ได้สามารถทักLINE ID ด้านล่างได้นะครับ จะช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับนี่ครับเราโพสไปเรารอสักหน่อยวิดีโอเรามาแล้ว รออีกหน่อยนะครับรอ Facebook มันก่อนรอ Facebook ก่อนนะครับ เนี่ยครับเราต้องรอจนกว่าว่า Facebook มันจะเขาเรียกว่าไง AI มันจะจับได้ครับว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่แบบมาละเมิดนโยบาย หรือว่าละเมิดกฎชุมชนของเขานะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่อัปโหลดเลย โอเค ตอนนี้มันก็ตอนนี้เนี่ยครับ พอเราโพสไปสักระยะหนึ่งไม่เกิน 5 นาทีครับ มันก็จะขึ้นว่าคุณละเมิดมาตรฐานชุมชนนะครับ เป็นขึ้นสีเหลืองๆเงี้ย คุณถูกจำกัด หากคุณคิดว่าเราตัดสินพลาดเราต้องกดคัดค้านนะครับกดต่อไปได้เลย อ้าว เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ผมกดผิดนี่ครับ เรากดไปตามเขาได้เลยครับ เพราะมันบอกว่าเนี่ยเราโพสต์ภาพเกี่ยวกับสื่อลามก เนี่ยครับ เราก็กดดำเนินการต่อไป ดำเนินการต่อไป อันนี้ก็มันไม่ขึ้นอะไร เรากดไปเลยครับ แล้วช่องนี้ อย่าลืมนะครับ อย่าพลาดนะครับ กดว่านะครับ ไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ดำเนินการ ผมต้องบอกก่อนว่าวิธีนี้ต้องรีบทำนะครับ ผมว่าอีกไม่นาน Facebook น่าจะจับได้ น่าจะแบบแก้ตรงนี้ได้ ใครที่แบบมีแดงถาวรเยอะๆก็รีบทำเลยนะครับ อันนี้ช่วยได้เยอะเลย ของผมติดแดงถาวรเพียบเลย ผมก็ เนี่ยครับ ได้วิธีนี้มาแก้ ผมก็กดปิดไปเลยครับ หลังจากนั้น เนี่ยครับ มันก็จะแจ้งผลตรงนี้แหละครับ มันจะแจ้งผลยังไง เนี่ยครับ ตัวที่ผมแก้ไปแล้ว มันก็จะขึ้นสีเขียวอย่างนี้ครับ โพสต์ของคุณกลับมาปรากฏบน Facebook แล้ว ขออภัยในความผิดพลาดนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ เราก็เนี่ยครับ เราเปิดมาที่เหมือนกันคุณภาพเพจ นี่ผมจะเปิดคุณภาพเพจให้ดู อันนี้ผมตอนแรกมันติดแดงถาวรเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะไม่เป็นทั้งเขียว จะไม่เป็นเขียว2บรรทัด เขียว3บรรทัด แต่ว่าจะได้เป็นตัวขาวมาครับ และก็ไม่ติดแดงถาวร ซึ่งจากโฆษณาไม่ได้ก็กลับมาโฆษณาได้เหมือนเดิม สำหรับใครที่งงหรือสงสัยนะครับ สามารถสอบถาม LINE ID ด้านล่างได้นะครับ ครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ประมาณ ผมลืมบอกว่าต้องรอประมาณน่าจะครึ่งวันได้ ซึ่งมันจะตัดสินเสร็จ ครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ